เฮ้ยมาแล้ว จังหวะนี้ฮะ อึ๊บ ในเวลาเอื้อมระเบิดแล้วก็ปา ไม่ถึงวะ เอาไหมเอาไหม เอ็งไม่ถึงใช่ปะ เออ เออนั่นแหละ สิ่งที่เราปรารถนามานานเฮ้ย ปิ้ว เฮ้ยมาไปด้วยคนไปด้วยคน ไปด้วยครับไปด้วยครับ พี่พี่ไปด้วยไปด้วย มีบีบแต่ด้วยนะพี่ ฮะทำไม มานี่อ๋อ ได้แลมโบกินี่ซะเด้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชนให้เลย เอา แล้วพี่เขาก็หายไปละเออ แลมโบกินี่มา คราวนี้ต้องจัดเต็ม ชนแลมโบกินี่อีกอันนึงอะเออ ยังทำอะไรขับชนหนอเดี๋ยวยิง อาร์ พี จี ใส่เลย นี่ปาระเบิดไปใส่เอาก้าหนีเหรอก้าหนีเหรอ หนีหนีบังอาจหนี เออ ให้อะไรดีอีเมล โทรดิโทรดิ โทรไม่ได้เว้ย โทรโทร เอาเฮ้ยพวกเกมหลอกเด็ก ไปต่อ เฮ้ยสวัสดีครับเอา รีวางสายไปเลย เดี๋ยวต้องไปสั่งสอนละ เดี๋ยวไปถึงบ้านเลยมา จะแน่จริงไหม มีรถแลมโบกินี่นะเว้ย รถสาวแบบขโมยมา ถอยกลับหลัง มันขับรถแลมโบกินี่เยอะจังนั่นไงไอคนที่ที่มันรับสายแล้วว่า นี่ครับถอยถอยถอย อันนี้ เออ อยู่ตรงนั้นไปนะพี่ อุตส่าห์มาชนผมมา ต้องมีเรื่องกันหน่อยละเออ แป๊บหนึ่ง คือหน้าตาดูแหม่มแหม่มแฮะ เออเอา ยิงไม่เข้าได้ อีไอเด็กพวกนี้แสบจริงๆเออ ดีนะที่นี่ไม่มีตำรวจอ่ะ รู้ว่าเราต้องไปต่อยคนวะ อยากได้ตำรวจวะ ท้าทายอำนาจตำรวจเอา ไปต่อยคน ไป น้องสาวไปไหนมาจ้าให้พี่ไปส่งไหม เตะสาว เป็นไงจ้าน้องสาวมวยไทยมวยไทย นี่แน่เอาไม่สาวต่อยกัน เอาเอาตายไปแล้วอ่ะ ฆ่ามันกระทืบกระทืบ ตายไปเลย ทำไมมันขับรถแลมโบกินี่เยอะจังวะ ปืนพกมาบ้างดิ ยิงเข้ารถ ยิงเข้ารถ เราจะยิงเข้ารถ ไม่ได้วะ ยิงแบบ อิอิฮะปิ้ว เฮ้ย <laughs> มาหาเรื่องแล้ววะปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วเอาตายไปแล้วอ่ะ ขอโทษนะน้องสาว เดี๋ยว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  มาได้ไงตำรวจ โอ้ <laughs> เวทเทส ตายโอ้ ตายหน้าตายเฉยเลย โอ้ โอ้
ต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อ
ไอ้ไอ้พวกเด็กพวกนี้ รอเวลาล้างแค้นของข้ามาก่อนนะ ถือ อาร์ พี จี รอเลย รถมอเตอร์ไซค์มาลูกพ่อ ปิ้ว เนี่ยยิงโชว์เลย มี อาร์ พี จี ด้วยของแท้ มาดิ เฮ้ยมีน้องสาวน้องสาว น้องสาว กับพี่ไหม เดี๋ยวจัดจัดตึงๆให้เป็นสกอยใช่ปะสกอยสกอยหวัดดีสกอยสกอยเดินหนี เฮ้ย มวยไทย หย่อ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  หย่อทำไมมันดูเด็กจังวะ อึ๊บ ใครกล้าใครกล้า เฮ้ย ตำรวจมาแถวนี้ไม่ได้ ไอ้หญิงนี่มันตายไปแล้ว เออ มันมาเต็มเลย โอ้ โดนรถทับ เฮ้ย ไหวเหรอไหวเหรอ มี อาร์ พี จี เลยนะเว้ย เราว่าเราหนีดีกว่าว่ามันมาเรื่อยๆเลย ดีนะไม่มีเครื่องบินอะ เดี๋ยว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  เฮ้ยตำรวจมันผ่านรอดมาได้ไงวะ เอา ตุย โอ้ย เบื่อโฆษณาว่ะ มาละ เอาใหม่ ไม่ยอมเพแน่ ต้องไปล้างแค้นเดี๋ยวเราเป็นพลเมืองดีบ้าง หรือ อาร์ พี ที อาร์ พี จี ปราบคนชั่วเลย ปราบคนช่วยดูมา เดี๋ยวผมปราบคนช่วยดู แป๊บนึง กดโทรศัพท์ก่อนแล้วก็เมนเอา เมน เราจะกำจัดคนชั่ว แมนเลี้ยวซ้ายดิเป็นไง ไอ้นั่นคนชั่วนี่หว่าได้ข่าวว่าแล้วสีฟ้าเป็นคนชั่ว มีใครกล้าไหม ทำลายผู้หญิง เออ ผมมีคำถามว่ะ ไอ้นี่มันระเบิดไงวะเออเออ เออเออ ไม่ได้เออ มีใครกล้าปะ มี อาร์ พี จี นะเว้ย ต้องเราว่าต้องรีบหนีก่อนวะ ไหนวะตำรวจ ยิงโชว์เลยเออไม่มีตำรวจเฮ้ ยิงอีกยิงเออ เออ นี่เราไปหาความชั่วดีกว่า เฮ้ยผู้ชายคนนี้ เอ้า ต้องถอยกลับอีก มา มามาไอคนเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ นี่ไง เปิดสงคราม เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้หน้าใครวะ หนีหนีหนี ผมไม่ได้ผิด ตำรวจผิด ตำรวจมันยิงผิดคน มันสมควรโดนจับ ไม่ก็โดนเอาไปทดลองเลย ไป แหวน ตำรวจมาเป็นกองเลย ขับพลาดเองนะตำรวจ โค้งซ้ายหน่อยเป็นไง มาตรงนี้เอา ติดดันติดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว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 ตำรวจตำตำรวจชนผู้หญิงเหรอ เอารถตำรวจชนผู้หญิง แล้วเราก็จะชนผู้หญิงโชว์เลย ตำรวจเอาไม่ใช่ผู้หญิงนี่หว่า มาแล้วอ่ะ โชว์เทพเลยโชว์เทพเลย <laughs> ยิงไม่โดนได้เป็นไง ถือปืน อาร์ พี จี โชว์ด้วยเออ มาดิตำรวจไม่พลาดท่าแล้ว คราวนี้มาหนี นี่เดี๋ยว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 ความผิดผมหายไปแล้ว ผมไม่มีความผิดแล้ว งั้น อ่ะ อาร์ พี จี เลยไหมน้อง เออ ยิงตุ้มๆเลย มาแล้วอ่ะ ไปดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ยตำรวจมาแล้วอ่ะ หนีหนีหนี ตำรวจชนเด้ เดี๋ยวชนตำรวจให้ดู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจชนคน เฮ้ยไม่ดีนะตำรวจเอา มาแล้ว อันนี้ตำรวจนี่ตำรวจเออ ซิ่งให้ดูเลย ล้อเดียว มันมันมีแต่ตำรวจใช่ปะ โป๊กโอ้ ชน มาดักเลยอ่ะ เฮ้ยตำรวจชั่วร้ายฆ่าผู้หญิงเด้เออเอา มอไอตำรวจนะตำรวจ ทำมอเตอร์ไซค์หาย มีมอเตอร์ไซค์หายเลยเฮ้ยตำรวจไม่ได้ดังใจ เดี๋ยวโทรหนึ่งเก้าหนึ่งดีกว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง อ๋อไม่เล่นเร็ว